คุณผู้ชมคะ อืมใบที่หนึ่งนะคะว้าวคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะใบที่หนึ่งนี่แบบชัยชนะนะคะ ชัยชนะ อืมมีชัยนะคะมีชัยไปกว่าครึ่งหรือมีชัยชนะแล้วค่ะคุณผู้ชม ใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่หนึ่ง หนึ่งดาบนะคะ หมายความว่า หนึ่งดาบหมายถึงนะคะชัยชนะความสำเร็จนะคะ สิ้นสุดการรอคอยนะคะ การตัดสินใจที่แน่วแน่นะคะการตัดสินใจที่ถูกต้องนะคะ ทำอะไรถูกต้องนะคะ ตัดสินใจถูกต้องทำอะไรถูกต้องหมดนะคะคุณผู้ชมตอนนี้คุณมีทั้งชัยชนะและมีความ อะไรนะถูกต้องนะคะทำอะไรก็ถูกไปหมดนะคะนี่ ใบที่หนึ่งไปแล้วนะคะ อ่ะลุ้นค่ะใบที่สองค่ะ ว้าวนะคะ ใบที่สองคือนะคะชัยชนะแล้วก็ ฉันได้รับชัยชนะแล้วฉันไม่ต้องฉันไม่จำเป็นที่จะ ไปวุ่นวายกับใครนะคะ ฉันอยู่ในจุดของฉันนะคะ ฉันอยู่ในจุดของของฉัน นะคะฉันชัยฉันมีชัยชนะฉันอยู่ในจุดของฉัน แต่นะคะเห็นไหมคุณมีตะเกียง โลกภายนอกเกิดอะไรขึ้นนะคะสังคมเกิดอะไรขึ้นนะคะ ผู้คนนะคะที่อยู่รอบๆตัวคุณน่ะ คุณไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องคุณไม่เข้าไปวุ่นวายแต่คุณรู้หมดนะคะคุณผู้ชม นี่คุณเป็น เหมือนดัง ผู้อย่างรู้คุณผู้ชม นะคะ ถึงจะเก็บตัวถึงจะรักสงบนะคะแต่ความรู้ของคุณนะคะ มากมายแล้วก็รู้ทุกอย่างนะคะคุณเป็นผู้รู้นะคะคุณผู้ชมว้าวเอามาดูใบที่สามนะคะคุณผู้ชม ว้าว ความอุดมสมบูรณ์ คุณ ตอนนี้คุณอาจจะอ้วนท้วนคุณอาจจะอ้วนขึ้นนะคะเพราะคุณมีความสุขนะคะเห็นไหม มีความสุข ครบ ความสุขกายสุขใจ มีเงินมีทอง อยากจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ได้ซื้อได้จ่ายแต่งตัวสวยๆนะคะโปรยเสน่ห์นะคะถึงคุณไม่ออกไปแต่ นะคะ คุณมีแสงในตัวนะคะมีคน ชื่นชมชื่นชอบคุณนะคะ ถึงคุณคุณจะนานๆจะออกไปสักทีหนึ่ง แต่คุณก็สะดุดตาผู้คนคุณ